สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ แดด จ้าตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ตอนกลางวันยิ่งร้อนสุดๆเลยนะคะ ไม่มีวี่แววของฝนจะตกเลย มาดูบ้านสวนของเราที่สวยงามนะคะ ตอนนี้ก็เข้าที่แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ ก็ ยกม้าหินอ่อน มาตั้งไว้ตรงกระท่อมน้อยแล้วนะคะ ก็สรุปแล้วก็คือ ต้องตั้งแบบนี้ เพราะว่าเนื้อที่มันไม่พอ และก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าตั้งแบบนี้นี่ เวลาเราเดินเราก็สามารถเดินเข้าได้สองทางเลยนะคะ ที่นั่งได้สองด้านเลย ถ้าเราทำตามขวางอีกที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะไปเดินไปฝั่งโน้นไม่ได้ เพราะว่า ด้านนี้ก็จะติดกระท่อม ด้านนี้ก็จะลงดินนะคะ ก็ต้องเดินอ้อมไปโน่นนะคะ ส่วนไม้ประดับนี่เดี๋ยว ยังไม่เข้าที่ดีนะคะ เอาไว้อย่างนี้ก่อน ตอนบ่ายแดดจะส่องตรงนี้นะคะ ไอ้รอมนึกออกแล้ว ต้นไทรญี่ปุ่นนะที่อยู่มีอยู่3ต้นเนี่ย เดี๋ยวไอ้รอมจะเอามาปลูกตรงนี้นะคะ ปลูกตรงโต๊ะตรงเสานี่แหละ แต่ต้องรอให้เขาทำกำแพงกั้นดินให้เสร็จก่อน ก็จะได้ปลูก เวลานั้นก็จะได้บังแดดตรงมานั่งตรงนี้ก็พอดีเลย ก็จะไม่มีแดดก็จะแก้ปัญหาได้นะคะ ไม้ประดับเราอาจจะเอาวางไว้ใกล้ๆแถวนี้ก็ได้เอาไว้จัดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมวดหมู่นะคะ ต้องหาซื้อกระถางมาใส่ พอฝนไม่ตกดินก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ ต้นไม้ก็ต้องรดน้ำ ด้านนี้ฝรั่งก็เป็นร่มเงาตอนเช้าๆได้บ้าง ขนุนเราเริ่มต้นใหญ่ เริ่มแตกพุ่มทรงพุ่มใหญ่แล้วนะคะ แต่ทำไมถั่วฝักยาวเหลือง หรือว่าเขาจะไม่รอด เนี่ยตัวนี้ไหม้หมดเลย โอ้โหถั่วพูเรา มีเยอะอีกแล้วนะคะ อ้าวมีมดมีแมลงอะไรมาอีกแล้ว ถั่วพูออกเร็วมากเลยนะคะชั่วข้ามคืน ถั่วฝักยาวฝักนี้ก็ อวบอันสมบูรณ์ดีมากเลย ถ้าฝักอื่นๆออกมาก็คงจะ ใหญ่เหมือนนี้นะคะ อันนี้ก็ยัง อันนี้เขาเรียกถั่วเนื้อใช่ไหม แต่ทำไมเหลือง บวบเริ่มพันค้างแล้วนะคะ ตอนแรกก็เหลืองๆ ตอนนี้ก็ไม่เหลืองแล้ว อีกไม่นานก็คงจะได้กินบวบ อันนี้จะเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ มันอาจจะเป็นที่ดินก็ได้นะคะ ส่วนแตงกวานั่นก็ ไม่สมบูรณ์เลย โอ้ชะอมนี่เยอะมากเลย เดี๋ยวต้องมาตัด แต่ว่ารอให้แดดร่มอีกหน่อยนึงก่อนแล้วค่อยมาตัดนะคะ โอ้โห ดูมะเขือพวง ออกดอกเยอะมาก มะพร้าวต้นนี้ก็เริ่มโตแล้ว มะกรูดก็หลังจากที่เอา หนอนทิ้งไปก็เริ่มมีใบเยอะอีกแล้วนะคะ ตอนนั้นกินจนหมดเลยไม่เหลือใบเลย ตอนนี้กวางตุ้งว้าว งอกแล้ว เราหว่านไปเมื่อวันสองวันนี่แหละ ตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ เริ่มงอกแล้ว อันนี้กวางตุ้ง อันนี้น่าจะเป็นคะน้าฮ่องกง อุ้ยแปลงนี้ผักกาดเขียวก็ขึ้นแล้วนะคะ เรามารดน้ำให้เขาดีกว่า